ศิลปวัฒนธรรมและบันเทิงวันนี้ค่ะ เราคงจะคุ้นเคยกันดี อกหักเรื่องเล็ก อกเล็กเรื่องใหญ่ คือถ้าเป็นสาวไทยไซส์มินิต้องบอกว่าอาจจะมีน้อยใจกันบ้างแต่วันนี้มีข่าวดีที่ทำให้พวกคุณยิ้มได้แน่นอน
ครับ ใช่ครับเป็นผลวิจัยล่าสุดนะครับบอกว่าหญิงไทยในปัจจุบันนะครับมีหน้าอกที่ใหญ่ขึ้นนะครับเดี๋ยวติดตามกันนะครับกับคุณเฟรมสริตาครับ
ก็คิดว่ามีนะคะ
ก็มีนะ
ไม่มีปัญหานะคะ
มีค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็มองกัน
ก็อยากสวยบ้างอะไรบ้าง มีหน้าอกนิดนึง
ไม่ได้รู้สึกว่าขนาดหน้าอกเล็กหรือว่าใหญ่มีมีปัญหากับตัวเองเท่าไหร่ มันก็ดูดีกว่า
ไม่มั่นใจอ่ะเออ
ดูใส่เสื้อผ้าแล้วก็สวยกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
มันไม่รู้ว่าเลือกเสื้อผ้าแล้วบางทีมันแบบ มันไม่ลงล็อกอะไรอย่างเงี้ย
อยากทำ
มีมากกว่านี้น่าจะใส่เสื้อผ้าสวยกว่า
ไม่กล้าไม่เอา
ยังอะค่ะ
ไม่ค่ะ เพราะว่ามันไม่มีความสำคัญเท่าไหร่ที่จะต้องไปเปลี่ยนแปลง
เพราะว่าอยากใส่ ยกทรงหรือว่าเสื้อในที่ยังเสริม ทรงมากกว่าค่ะ
เดี๋ยวนี้มันมีแบบแปะจกชิดยกขึ้นอะไรเงี้ยก็นิดนึงสบาย
เชื่อว่าผู้หญิงไทยหลาย ๆ คนนะคะมักมีปัญหาที่ไม่ค่อยหนักอก แต่ว่าหนักใจแน่นอนค่ะ กับเรื่องปัญหาของขนาดหน้าอกที่เล็ก จุดนี้แหละค่ะเป็นจุดที่ทำให้ใครหลาย ๆ คนนั้นวิตกกังวล อาจจะด้วยการที่สังคมหล่อหลอมทำให้เราคิดว่าหน้าอกใหญ่ แปลว่าสวย แปลว่าเซ็กซี่ แต่ว่าตอนนี้ค่ะสาวไทยเตรียมเฮกันได้เลยเพราะว่ามีผลวิจัยจาก เน็กเทค ออกมาแล้วว่าในปัจจุบันหน้าอกของสาวไทยนั้นมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นค่ะ ผลสำรวจล่าสุดจาก Size Thailand ศูนย์วิจัย เน็กเทค โดยใช้กลุ่มตัวอย่างกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คน จากทั้ง ห้า ภูมิภาคของประเทศไทย พบว่าผู้หญิงไทยมีรูปร่างที่ใหญ่ขึ้น ทั้งเอว สะโพก หน้าอกและคัพไซส์
ค่อนข้างชัดนะคะ อย่างเปรียบเทียบให้ดูง่ายๆ ตั้งแต่สมอทำวิจัยเรื่องสรีระของคนไทยครั้งแรก ถ้าเป็นผู้หญิงอะค่ะ เมื่อเปรียบเทียบเมื่อปี สองห้าสองห้า กับ ล่าสุดที่เราถาม จะเห็นว่าหน้าอกอะค่ะของผู้หญิงรอบอกขนาดใหญ่ขึ้นประมาณ สองจุดสอง นิ้ว ค่ะ ใช่ อยู่ค่าเฉลี่ยตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดเก้า นะคะ ถ้าพูดให้ถูกก็คือมีขนาดรูปร่างที่ใหญ่ขึ้น แต่เพียงเพราะว่าเหมือนขนาดหน้าอกค่ะมันเป็นส่วนหนึ่งของขนาดรูปร่าง มันก็เลยจะใหญ่ขึ้นด้วย คือจริงๆพอผลออกมาแล้วว่า โดยเฉลี่ยแล้วผู้หญิงไทยส่วนมาก สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะทาง คือเราสำรวจหลายช่วงอายุ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์จะมีหน้าอกไซส์คัพ B ไม่ใช่คัพ A ทุกคนจะคิดว่าผู้หญิงไทยต้องอยู่คัพ A แน่ๆอะไรอย่างเงี้ย แต่คือคัพคัพ B แล้วก็ถัดไปยังไม่ใช่ A นะคะ เป็นคัพ C แล้วค่อยมาเป็นคัพ A เราทั้งถามกับเจ้าตัวค่ะ แล้วก็ทั้งวัดโดยใช้สายวัดวิธีปกติ แล้วก็ใช้เครื่อง ทรี ดี Body Scanner ค่ะ คือข้อมูลของเราจะค่อนข้างแม่นยำมาก
ถึงแม้ว่าผลงานวิจัยจะออกมาในเชิงบวกทำให้สาวไทยได้ใจชื้นอยู่บ้างค่ะ แต่อย่าลืมคำว่าผู้หญิงอยากอยู่สวย เลยทำให้คนที่มีคัพ A ก็อยากจะมีคัพ B หรือว่าคนที่มีคัพ B นั้นก็อยากจะเสริมเติมแต่งเข้าไปเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง และด้วยเหตุนี้แหละค่ะ จึงนำมาสู่ผลิตภัณฑ์ที่เสริมสร้างความมั่นใจให้กับผู้หญิงได้ และก็ดูเหมือนว่าจะตรงกับกลุ่มเป้าหมายมากๆเลยค่ะ
ในต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีความนิยมในเรื่องของการใส่ชุดชั้นในที่ทำให้ มีความเรียบเนียนช่วงปี สองพัน เนี่ยตัวนี้จะได้รับความนิยมมาก หลังจากนั้นนะคะก็ ตลาดทั้งเอเชียนะคะตัวชุดชั้นในแบบดันทรงเนี่ยก็ได้เริ่มบูมขึ้นมานะคะทำให้รู้สึกว่า หน้าอกใหญ่เนี่ยมันคือความสวยนะคะช่วยเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดแล้วก็เวลาใส่ชุดชั้นในแบบเสริมทรงเนี่ยทำให้เขามั่นใจแล้วใส่ชุดชั้นนอกออกมาได้แบบดูดีนะคะถ้าเราเขาเห็นการ แต่งกายของนางแบบหรือว่าดาราเรารู้สึกว่าอันนี้คือสวยอันนี้คือใช่ซึ่งซึ่งเราต้องเกาะกระแสนี้ไซส์ที่ขายดีที่สุดเนี่ยจะเป็นไซส์กลางคือ บี เจ็ดสิบห้า ซึ่งสมัยก่อนอาจจะเป็นคัพ A นะคะคัพ A เนี่ยเขามีน้อยเราก็จะใส่เติมให้เขาเยอะ คัพ B ก็จะเป็นคัพกลางที่มีหน้าอกอยู่แล้วก็เติมให้สวยยิ่งขึ้นแต่ว่าก็ไม่เท่าคัพ A ความสวยของผู้หญิงนะคะมันขึ้นอยู่กับข้างในเนาะ beauty inside นะคะบางครั้งอะผู้หญิงที่ใส่ชุดชั้นในแบบดันทรงแล้วเขาไม่ได้โชว์ก็มีนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับตอบสนองทั้งเรื่องของจิตใจรู้สึกว่าโอเคเรารู้สึกว่าใส่แล้ว สวยอยู่ข้างในแต่ความสุขที่มันแผ่ออกมามันคือสวยที่เรารับรู้ได้จากข้างนอกนะคะ
แต่สำหรับบางคนแม้มีสินค้าเสริมความมั่นใจแบบชั่วคราวให้เลือกใช้ก็ยังไม่พึงพอใจ จึงทำให้คลินิกศัลยกรรมทั้งหลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของผู้หญิงที่ต้องการสมส่วนในระยะยาว ดูได้จากรายได้อุตสาหกรรมศัลยกรรมความงามที่สร้างมูลค่าการตลาดเกือบ สามหมื่น ล้านบาทต่อปี ดัชนีนี้สามารถบ่งชี้ได้ว่าความสวยไม่เคยพอ สาริตาผลึก ทีมข่าวศิลปวัฒนธรรมและบันเทิงรายงาน